ใน episode ที่ 30 นี้เราจะมาลองเชื่อมต่อ ChatGPT กับความสามารถอื่นๆ จะเจ๋งขนาดไหน จะดีขนาดไหน และมีประโยชน์ในเรื่องใดบ้าง ติดตามกันในคลิปนี้ครับ ChatGPT episode ที่ 30 มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาพรวมของการเชื่อมต่อ ChatGPT กับความสามารถอื่นๆแล้วก็ได้ทดลองนะครับเล่นๆเกี่ยวกับ Canva เล็กน้อย ตอนนี้มีท่านใดได้ลองอันอื่นๆแล้วคอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ได้นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ ChatGPT ในการเชื่อมต่อกับโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกสัก 2-3 อัน ถ้าไม่เจอ limit เสียก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจและนำไปใช้ประโยชน์กันได้บ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ในเวลานี้นะครับวันที่อัดคลิปเนี่ย 27 กรกฎาคม 2567 นะครับ เมนูด้านซ้ายมือสำรวจ GPT เนี่ยยังคงอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณครูท่านใดได้มีโอกาสแวะเวียนมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็อยากให้ รีบนะครับสมัครใช้งาน ChatGPT แล้วก็ลองมาเล่นลองมาเรียนรู้หรือสร้างความคุ้นเคยกันนะครับ ในวันนี้ครับผมพาทุกท่านมาที่เมนูสำรวจ GPT หลังจากนั้นเนี่ยอยากจะให้ลองดาวน์โหลดไว้สัก 2 อันที่แนะนำแล้วก็จะพาไปเรียนรู้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขออนุญาตเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของ productivity นะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองกดดาวน์โหลด เบอร์ 5 ตรงนี้นะครับ ในเมนู productivity PowerPoint and Slide GPT PowerPoint PDF S นะครับ ตรงนี้ 1 อันนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ น่าจะพูดถึงที่คลิปหน้าก็คือ GPT Search ซึ่งกำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ในเวลานี้นะครับ เขาจะทำมาต่อกรหรือมาต่อสู้กับ Google นั่นเอง แต่ว่าเราจะพูดถึงกันในคลิปหน้า ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของ Presentation and Slide GPT นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ มันจะโชว์หรือแสดงอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ ผมก็จะกดคลิกไป 1 ครั้งนะครับ โอเค กดคลิกไป 1 ครั้งตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะปรากฏเข้ามา ซึ่งสังเกตว่าถ้าเกิดเราเลือกในส่วนเสริม ของ โปรแกรมใดนะครับ หรือว่าส่วนเสริมใดเมนูใดเนี่ย มันจะขึ้นมาด้านซ้ายมือ และเมื่อเรากดคลิกแล้วเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นมาตรงกลางในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ Presentation and Slide GPT PowerPoint PDF อันนี้ก็จะสร้างโดย slidegpt.com นะครับ Make powerful PowerPoint Presentation Export to PowerPoint Google Slide and PDF นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับว่า ส่วนเสริมอันนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณครูเนี่ยสร้างงานนำเสนอได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สะดวกมากๆ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตัวทดลองใช้ ChatGPT-4o เนี่ยก็ยังสามารถ นำข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมาประกอบสไลด์ได้ด้วยนะครับ ผมจะลองพิมพ์ทักทายก่อนนะครับ สวัสดีครับ เธอทำอะไรได้บ้าง ความสามารถ ของเธอมีอะไรที่น่าสนใจ ลองบอก ออกมาเป็น ข้อ สั้นๆ สัก 5 ข้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ นี่ครับคือความสามารถของผมที่น่าสนใจ 1. สร้างสไลด์นำเสนอนะครับ 2. ค้นหารูปภาพและแทรกรูปภาพที่เกี่ยวข้อง 3. ใช้เครื่องมือ API เพื่อสร้างสไลด์นะครับ 4. อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์สามารถค้นหาและรวบรวมข้อมูลที่ทันสมัยจากอินเทอร์เน็ต เพื่อสร้างสไลด์ที่มีเนื้อหาที่ทันสมัยนะครับ โต้ตอบและปรับแต่งตามคำขอของผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น ความสามารถที่เราเห็นแล้วว่าเจ้าตัว Presentation and Slide GPT เนี่ยสามารถทำได้ ทีนี้เราจะลองให้มันออกแบบสไลด์ หรือสร้างสไลด์ง่ายๆ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นๆอาจจะเป็นเรื่องในวิชาที่คุณครูสอน เนื้อหาที่คุณครูต้องการ งานนำเสนอที่คุณครูต้องการที่จะ ทำแล้วก็ไปใช้นำเสนอนะครับ อะไรก็ได้เราสามารถกำหนดหัวข้อหรือรายละเอียดได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
A few moments later.
ผมก็ลองพิมพ์คำสั่งง่ายๆนะครับ บอกว่าสร้างงานนำเสนอเรื่องการใช้งาน AI สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษานะครับจำนวน 6 สไลด์ หน้าสุดท้ายเป็นหน้าอ้างอิง เนื้อหาในแต่ละสไลด์ขอแบบเข้าใจง่าย เหมาะกับคนที่ยังไม่มีความรู้เรื่อง AI นะครับ แล้วผมจะลองกด Enter หนึ่งครั้งนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้เลยครับ ผมจะเริ่มสร้างสไลด์นะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมจะขออนุญาต stop ไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อหานะครับ ทั้งหมดขอเป็น ภาษาไทย ครับโอเคนะครับ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้มันจะสร้างเป็นภาษาอังกฤษละนี่ outline ออกมาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง การแนะนำเรื่อง AI ตัวอย่างของ AI ในชีวิตประจำวัน วิธีการทำงานของ AI ประโยชน์ของ AI สำหรับนักเรียนนะครับ ข้อพิจารณาทางจริยธรรมอ้างอิงนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับมันก็จะเริ่มการกระทำนะครับ หรือมันเริ่มกระบวนการในส่วนของสไลด์ GPT มันก็จะสร้างเป็นสไลด์สำเร็จรูปให้เลย จะไม่เหมือนกับอันก่อนๆที่เราไม่ได้มีการเชื่อมโยงเอาไว้ อันนั้นจะออกมาแต่ตัวเนื้อหาอย่างเดียว แต่อันนี้ออกมาเป็นหน้าของสไลด์เลยนะครับ นี่เลยก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวรอให้มันเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้เลย ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สักประมาณ 1-2 นาที หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอกระบวนการตรงนี้สักนิดนึงแล้วจะพาทุกท่านไปลองกด View or Download ดูนะครับ ในเว็บไซต์ slidegpt.com ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้ผ่านเว็บไซต์ chatgpt.com แต่ในอนาคตนะครับเราอาจจะไปเรียนรู้ที่ตัวของเว็บไซต์เลยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า slidegpt.com นะครับ
2,000 years later.
ในตอนนี้น่าจะออกมาครบทุกสไลด์แล้วนะครับ คุณสามารถดูหรือดาวน์โหลดงานนำเสนอทั้งหมดได้จากลิงก์นี้นะครับ ก็จะปรากฏลิงก์ที่เขียนว่า View or Download นะครับ เมื่อนำเมาส์ไปกดวางแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าจะปรากฏลิงก์นะครับจากเว็บไซต์ slidegpt.com ขึ้นมา เราสามารถกดได้เลยนะครับ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นสไลด์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ตามจำนวนที่เรากำหนด ตามเนื้อหาที่เรามีการพิมพ์คำสั่งลงไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตยังไม่เข้าระบบกันแล้วกันนะครับ มันก็จะ downloading นิดนึงนะครับ ด้วยตัวของหนูที่อยู่ในวงล้อในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะปรากฏผลลัพธ์ออกมานะครับ ตรงนี้ยังไม่ออกมานะ น่าจะต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของหน้าสไลด์นะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมลองสร้างไปเพียงแค่ 6 หน้าเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้งาน AI สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษานะครับจำนวน 6 หน้าด้วยกัน นี่เลยนะครับ หน้าแรกก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะ เราสามารถกดดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ได้ด้วยนะครับ สะดวกต่อการแก้ไขเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PowerPoint Google Slide หรือว่า PDF แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนสักหน่อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดออกไปใช้งานจะดีกว่านะ เพราะว่ามันอยู่ในเว็บไซต์นี้เนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้เข้าระบบเนี่ย มันไม่มีปุ่มให้กด Full Screen หรือว่าใส่แอนิเมชันใส่แอนิเมชันเข้าไปแต่ละอัน หรือว่าใส่การเปลี่ยนที่เป็น transition ในแต่ละอันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ย แนะนำให้ดาวน์โหลดออกไปจะสะดวกกว่านะครับผม นี่เลยนี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% แต่มันก็เป็นจุดตั้งต้นที่รวดเร็วและใช้ได้เลยนะครับ ที่เราจะสามารถนำไปใช้งานนะครับ หรือว่าเป็นตัวตั้งต้นในการออกแบบสไลด์เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองกดดาวน์โหลดนะครับ ขอดาวน์โหลดเป็น PowerPoint ก็แล้วกันนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้ ก็จะทำการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PowerPoint นี่นะครับ เป็น .pptx ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ ลองเปิดดูนะครับ โอเค ผมจะลองดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันค้างอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ลองดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ด้วยนะครับ จริงๆ แล้วจะดาวน์โหลดไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็ได้นะครับ ท่านใดดาวน์โหลดเป็น PowerPoint แล้วนะครับ อยากไปบันทึกเป็น PDF ก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่เลยออกมาเป็นไฟล์ PDF ในลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถกดไปในหน้าต่อๆไปได้ด้วยนะครับ ในเนื้อหาเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อหาที่เยอะเลย แต่เป็นเนื้อหาที่สรุปมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นการแนะนำเกี่ยวกับ AI ว่า AI เนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะครับ แบบ narrow นะครับ แบบฉลาดนะครับ แบบทั่วไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆหน่อยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ AI สำหรับนักเรียนนะครับ นี่นะครับ AI ในชีวิตประจำวัน วิธีการทำงานของ AI นะครับ ประโยชน์ของ AI ข้อควรระวังนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวความยุติธรรมความโปร่งใสนะครับ แล้วก็มีรูปภาพปรากฏขึ้นมาตรงนี้จากเว็บไซต์นะครับ Unsplash ตรงนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งรูปภาพตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็จะอยู่ใน PowerPoint นะครับ นี่เราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลตามใจชอบได้เลย เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนสีนะครับ ก็จะสะดวกรวดเร็วมากๆ หรือจะอัปโหลดไฟล์นี้เข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมใน Canva ก็ได้ และมั่นใจเหลือเกินว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ โดยเฉพาะคุณครูเนี่ยสามารถทำเรื่องเหล่านี้ก็คือการไปตกแต่งที่ Canva PowerPoint เนี่ยได้อยู่แล้วผมมั่นใจแบบนั้นนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ต่อไปให้กับเพื่อนๆ หรือไปบนหน้า Facebook นะครับหน้าโซเชียลมีเดียของทุกท่านได้เลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับ บุคคลอื่นๆในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ